สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ สถานีโทรทัศน์ชื่อดังสเปนตีข่าวใหญ่โจลาปอต้ากำลังพยายามโทรกล่อมเจอร์เก้นคล็อปให้มาคุมทีมในฤดูกาลหน้าในทันทีแต่ตอนนี้ยังโทรติดต่อไม่ได้เพราะเจอร์เก้นคล็อปยังไม่รับสายอัปเดตข่าวใหญ่ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาอีกข่าวเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อมีรายงานที่ถูกเปิดเผยออกมาว่าทางด้านของโจเลพอร์ประธานบาร์เซโลนานั้นต้องการให้เจอร์เก้นคล็อปเข้ามารับงานเป็นกุนซือบาร์เซโลนาคนใหม่ต่อจากชาบีเฮอร์นันเดสที่กำลังจะลาทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ในทันทีในฤดูกาลหน้าแบบไม่ต้องมีการหยุดพอ พักเพื่อชาร์จพลังงานตามที่ตั้งใจเอาไว้หลังวางมือจากลิเวอร์พูลในทันทีแน่นอนว่าประธานสโมสรรายนี้มีความเชื่อมั่นว่าจะสามารถเกลี้ยกล่อมให้เจเอเกนคล็อปยอมทำตามสิ่งที่ตัวของเขานั้นต้องการได้อย่างแน่นอนโดยในตอนนี้สโมสรบาร์เซโลนานั้นได้มีลิสต์รายชื่อผู้ที่มีโอกาสเข้ามารับหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่ในถิ่นคัมนูอยู่หลายรายชื่อด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเจอเก้นคล็อปจากลิเวอร์พูลฮานซีฟลิกที่กำลังว่างงานมิเชลกุนซือคิโรนาอิมานอนอันกูซิลกุนซือเรอัลโซซิดาติอาโกมอตตากุนซือโบโลญญาและราฟาเอลมาเกตกุนซือบาซ่าแอตเลติกซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนอยู่ระหว่างการพิจารณาของบาร์เซโลนาด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นแต่ถึงอย่างนั้นชื่อของเจอร์เก้นคล็อปนั้นถูกระบุว่าเป็นที่ต้องการตัวของบาร์เซโลนามากที่สุดโดยเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นทางด้านของสถานีโทรทัศน์ทีวีสามซึ่งเป็นสถานีชื่อดังในประเทศสเปนได้ออกมารายงานข่าวว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของประธานบาร์เซโลนาอย่างโจลาปอต้านั้นได้ออกมายอมรับกับสายข่าววงในของทางสถานีว่าตัวของเขานั้นกำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการต่อสายพูดคุยกับทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล เพื่อเกลี้ยกล่อมให้ตัวของเขานั้นย้ายมาเป็นผู้จัดทีมบาร์เซโลนาคนใหม่ ในฤดูกาลหน้าในทันทีโดยไม่ต้องอยู่ดับพักผ่อนเพื่อชาร์จพลังงานหนึ่งปีตามที่ตั้งใจเอาไว้ในตอนแรกแต่ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าความพยายามของโจลาปอต้านั้นยังไม่ประสบความสำเร็จนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปรวมไปถึงเอเย่นส่วนตัวของเขานั้น ยังไม่มีใครรับสายของโจลาปอต้าที่โทรเข้าไปเลยแม้แต่คนเดียวและยังไม่มีการพูดคุยอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับโอกาสการเข้ารับงานเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่บาร์เซโลนาของเจอร์เก้นคล็อปในครั้งนี้ซึ่งทางทีวีสามก็ยืนยันว่าโจลาปอต้าน่าจะพยายามโทรติดต่อจนกว่าเจอร์เก้นคล็อปจะยอมรับสายและให้ทั้งสองฝ่ายนั้นได้มีการเจรจาพูดคุยกันอย่างจริงจัง และหลังจากนั้นเจอร์เก้นคล็อปจะมีการตัดสินใจอนาคตของเขาอย่างไรนั้นตัวของเขาก็พร้อมที่จะทำตามความตั้งใจของเจอร์เก้นคล็อปแต่โดยดีทางด้านของเดโก้ผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสรบาร์เซโลนาก็ได้ออกมาพูดถึงความต้องการของตัวเขาว่าอยากได้ทางด้านของไซคิโวคอนเซเกาผู้จัดการทีมของสโมสร เอฟ ซี ปอร์โตเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในถิ่นคัมนูแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโจลาปอต้าเป็นหลัก และเมื่อตัวของเขานั้นบอกว่ามีโอกาสได้ตัวเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ณตัวของเขานั้นก็ไม่ติดขัดอะไรแล้ว เพื่อนหลักครับคิดว่าโจลาปอต้าจะสามารถพาตัวเจอเก้นคล็อปไปเป็นผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาในฤดูกาลหน้าในทันทีได้หรือไม่ อันฮิลานมาแรงเตรียมทุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ไล่ล่าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาแข่งกับอันอิติฮัดสโมสร เอ แอล เอช ไอ แอล เอ แอล ทีมที่ถูกยกย่องว่าเป็นทีมที่ร่ำรวยที่สุดและดีที่สุด ในลีกซาอุดิโปรลีกนั้นได้ตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าในตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นได้กำลังวางแผนการย้ายทีมอย่างจริงจังในดินการย้ายทีมของโมฮัมเหม็ดซาลาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หลังจากที่พวกเขานั้นเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่โมซาลาจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อหาความท้าทายครั้งสุดท้าย และลีกซาอุดิอาระเบียนั้นก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับกอ องหน้าชาวอียิปต์รายนี้ทั้งในด้านความเป็นอยู่ที่สุขสบาย และวัฒนธรรมของชาวอาหรับที่ตัวของโมซาลานั้น ไม่จำเป็นจะต้องปรับตัวอะไร โดยตามรายงานที่ออกมานั้น ระบุว่าสโมสรอันฮิลานนั้น ได้เตรียมเงินค่าตัวจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือได้ว่าเป็นค่าตัวที่สูงที่สุดในโลก ซึ่งถือได้ว่าค่าตัวจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์นี้ เป็นค่าตัวที่เทียบเท่ากับที่ทางด้านของสโมสร อันอิติฮัดเคยยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวโมซาลามาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้ว ซึ่งนั่นก็หมายความว่าในตอนนี้ทางด้านของ สโมสรอันฮิลานพร้อมที่จะเปิดศึกกับสโมสรอันอิติฮัด ในการแข่งขันแย่งชิงตัวโมซาลาเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีรายงานว่าหากข้อเสนอจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ที่กำลังเตรียมที่จะยื่นมาให้พิจารณานั้นไปชนกับข้อเสนอของอันอิติฮัดซึ่งนั่นอาจจะทำให้ทางด้านของอันฮิลานเตรียมที่จะเพิ่มค่าตัวที่สูงขึ้นเป็น สองร้อย ล้านปอนด์สำหรับดินนี้นั่นก็เพราะว่าอันฮิลานนั้น ถือเป็นสโมสรใหญ่ที่สุดในลีกซาอุดีอาระเบียและมีเงินใช้จ่ายแบบไม่อั้น เพราะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ดังนั้นค่าตัวจำนวนแค่ สองร้อย ล้านปอนด์นั้น จะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับทีมของพวกเขาอย่างแน่นอน โดยเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นอันฮิลานเพิ่งจะเซ็นสัญญากับเนย์มาร์มาร่วมทีมได้เป็นผลสำเร็จแต่กองหน้าทีมชาติบราซิลรายนี้กลับได้รับบาดเจ็บหนัก และต้องพักรักษาตัวทั้งฤดูกาล ซึ่งนั่นทำให้มีข่าวลือออกมาว่าทางด้านของอันฮิลานอาจจะกำลังมีความคิดที่จะปล่อยตัวเนย์มาร์ออกจากทีมไปและไปคว้าตัวโมซาลาห์กองหน้าวัย สามสิบเอ็ด ปีจากลิเวอร์พูลเข้ามาร่วมทีมในทันที เพราะในตอนนี้โมซาลาห์นั้นได้กลายเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพของ งออันฮิลานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีความเชื่อว่าการที่เจอเก้นคล็อปประกาศอำลาทีมไปนั้น อาจจะทำให้ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้อาจจะมีผู้เล่นตัวหลักของทีมหลายคนย้ายออกจากลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันและโมซาลาห์นั้นก็อยู่ในข่ายว่า อาจจะกำลังเตรียมย้ายออกจากลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็เพราะว่าจนถึงตอนนี้การต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับกองหน้าชาวอียิปต์รายนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรทั้งนั้นทั้งทั้งที่สัญญาฉบับปัจจุบันของโมซาลาห์ไม่ถึง สิบแปด เดือนแล้ว และกำลังจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะยินดีรับข้อเสนอระดับโลกจากทีมในลีกซาอุดีอาระเบีย เพราะในตอนนี้ไม่มีเจอร์เก้นคล็อปคอยขัดขวางอีกต่อไปแล้ว นั่นเองแต่ทั้งหมด ทั้งหมดนี้ข่าวที่ออกมานั้นยังคงเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ และในตอนนี้ก็ยังไม่มีสโมสรไหนในลีกซาอุดีอาระเบียยื่นข้อเสนอมาที่ลิเวอร์พูลแต่อย่างใด และความคืบหน้าในดินนี้อาจจะต้องรอในช่วงปลายฤดูกาลโน่นเลยนะครับ ดังนั้นข่าวนี้ให้ฟังแบบหูไว้หูไปก่อนนะครับ และอย่าเพิ่งหลงเชื่อโดยเด็ดขาด อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์รู้สึกว่าการจากไปของเจอร์เก้นคล็อปกำลังช่วยกระตุ้นนักเตะลิเวอร์พูลอยากคว้าแชมป์มากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางหมายเลขสิบของลิเวอร์พูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยมองในทิศทางที่เป็นบวก โดยเชื่อว่าการจากไปของเจอร์เก้นคล็อปนั้น ถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและเป้าหมายสำคัญให้กับนักเตะลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดี ว่าพวกเรานั้นมีภารกิจที่สำคัญในการที่จะต้องพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จให้ได้ในฤดูกาลนี้เพื่อเป็นการสร้างเกียรติประวัติให้แก่ผู้จัดการ และทีมที่พวกเขารักก่อนที่จะลาทีมไปและเป็นการปิดฉาก เก้า ปีของเจอร์เก้นคล็อปอย่างสุดยิ่งใหญ่ ให้ได้ในฤดูกาลนี้ โดยในตอนนี้ลิเวอร์พูลถือได้ว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์สี่รายการในฤดูกาลนี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือในตอนนี้ทีมหงส์แดงนั้นกำลังเป็นทีมจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์และหลายฝ่ายมองว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีที่จะแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกไปจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะผลงานของทีมนั้นกำลังสดมากๆ และเพิ่งจะแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นในฤดูกาลนี้ โดยล่าสุดทางด้านของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า การที่ผู้จัดการทีมประกาศลาออกจากทีมนั้นมันไม่ได้สร้างความเสียใจให้กับทุกคนในสโมสรเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันเหมือนเป็นการปลุกพลังให้นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนมีแรงจูงใจมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะประสบความสำเร็จให้ได้ในฤดูกาลนี้ผมไม่รู้หรอกว่าการที่เจอร์เก้นคล็อปออกมาประกาศเรื่องนี้ในช่วงกลางฤดูกาลนั้นเป็นแผนการของเขาด้วยหรือไม่ แต่มันก็ได้ผลเป็นอย่างดีนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้นักเตะในทีมลิเวอร์พูลทุกคนมีความมุ่งมั่นกับเกมทุกนัดที่เหลือของฤดูกาลนี้เพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวแน่นอนว่า นักเตะทุกคนเคารพในการตัดสินใจของเขาเจอร์เก้นคล็อปและไม่มีใครคิดคัดค้านกับการตัดสินใจในครั้งนี้แต่ตอนนี้นักเตะทุกคนมีความคิดร่วมกันว่าจะต้องทำผลงานให้ดีที่สุด และทำให้ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดให้ได้ก่อนที่ตัวเขาจะจากไปทีมของเราเพิ่งจะแพ้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในฤดูกาลนี้และเกมนัดล่าสุดเราก็โชว์ฟอร์มเยี่ยมด้วยการไล่ถล่มเชลซีไปสี่ประตูต่อหนึ่งและถือเป็นชัยชนะสี่นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกแถมทีมของเรายังได้นักเตะหน้าใหม่ก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดในฤดูกาลนี้อย่างคอนเนอร์เบรดลีย์และจาเรนควอนซาและที่สำคัญที่สุดก็คือลิเวอร์พูลเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและถ้าวยแชมป์แรกนั้นจะถูกตัดสินกันในช่วงสิ้นเดือนนี้ตอนนี้ผมสามารถยืนยันได้ว่านักเตะลิเวอร์ทุกคนนั้นมีความมั่นใจสูงมากว่าจะประสบความสำเร็จในฤดูกาล นี้และคว้าถ้วยแชมป์รายการใดรายการหนึ่งเข้าสู่สโมสรแห่งนี้ได้อย่างแน่นอนถ้วยลีกคัพถ้วย เอฟ เอ คัพก็ถือเป็นถ้วยที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกและถ้วยยูโรปาลีกแน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดของเราในตอนนี้ก็คือการรักษาความสม่ำเสมอของฟอร์มการเล่นและยืนระยะให้ได้ไปจนจบฤดูกาลตอนนี้ผมพอใจกับผลงานของทีมเป็นอย่างมาก เราผ่านมาได้ครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ครึ่งทางเท่านั้นที่เราจะต้องทำมันให้ประสบความสำเร็จให้ได้และผมก็อยากคว้าแชมป์ร่วมกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากและมอบความทรงจำที่ดีทุกอย่างให้กับเจอร์เก้นคล็อป อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กล่าวทิ้งท้าย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ